สุขภาพเนี่ยที่แข็งแรงเนี่ยมันต้องมาจากเซลล์ในร่างกายเรา ถ้าเซลล์ในร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย10ระบบในร่างกายมนุษย์เนี่ยระบบภูมิต้านทานระบบฮอร์โมนระบบสมองเส้นประสาทหัวใจหลอดเลือดระบบทางเดินอาหารทางเดินปัสสาวะหรือแม้แต่โครงสร้างร่างกายจะเป็นกระดูกกล้ามเนื้อผิวหนังเส้นผม ก็จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแรงจากเซลล์ในร่างกายเราก่อน
หลังจากผู้ป่วยโรคโควิดหายดีแล้ว ในคนไข้บางรายจะพบว่ายังมีฝ้าที่ตัวปอด หรือว่าตัวปอดขยายตัวได้ไม่ดีนัก การทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูปอด เป็นวิธีง่ายๆ สามารถทำได้ทุกคนค่ะ
ตรวจพบเบาหวานอย่ารอนาน ก่อนเกิดภาวะแทรกซ้อน ปรึกษาแพทย์เพื่อการวางแผนการรักษาเบาหวาน ด้วยการแพทย์ทางเลือกเพื่อลดการกินยาในระยะยาว
โรคโควิด -19 เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบน มาเรียนรู้และถอดบทเรียนวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะครับ โควิด -19 น่าห่วงแต่ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
สนับสนุนทุกท่าน
ดูแลสุขภาพเชิงรุก
สู้ทุกสถานการณ์
Be together
Every moment
of your life ก้าวสู่ปีที่
ก้าวสู่ปีที่
ปีที่
41
41
41
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน